ธนชาตประกันเด็กคุ้มครองสี่โรคฮิตในเด็กทั้ง ipd แล้วก็ opd มันว้าวตรง opd เนี่ยทุกท่านเนาะที่มาขยี้เพราะว่ามันให้ opd ด้วย ถ้าป่วยเป็นสี่โรคนี้นะ ไปหาหมอแบบไม่ต้องนอนก็ใช้ได้ สี่โรคนี้มีอะไรบ้าง อาร์ เอส วี ไปพ่นยากลับบ้านอ่าก็ได้นะผมไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ บี ซี ได้ทุกสายพันธุ์ขอให้เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับผมเนาะมือเท้าปากฮิตไหมฮิตมากนะครับผมและสุดท้ายก็เป็นไข้เลือดออก ถ้าไป opd ด้วยสี่โรคพวกนี้ครับผมให้วันละ สองพัน สามสิบ ครั้งต่อปีเยอะมากนะทุกท่าน สามสิบ ครั้งคูณ สองพัน เท่ากับเท่าไหร่ครับ หกหมื่น แต่ทุกท่านจ่ายค่าเบี้ยเท่าไหร่ครับ หมื่นกว่าบาท นี่ยังไม่รวม ipd นะครับผม ipd เนี่ยจะมีวงเงินให้ ห้าหมื่น ต่อครั้งครับ แต่จะมีค่าห้องอยู่ในนั้นคือคืนละ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย อยู่ใน ห้าหมื่น ด้วยนะครับผมเนาะมันก็จะเป็นวงเงินก้อนหนึ่งครับที่จะมาช่วยทุกๆท่านได้ทั้ง ipd และ opd นะสี่โรคฮิตย้ำว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อาร์ เอส วี ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ บี ซี ได้หมดนะครับผมมือเท้าปากแล้วก็ไข้เลือดออกสี่โรคนี้นะครับผมนะ ipd และ opd ครับคุ้มมากๆทุกท่าน